รักของหนูอ่ะหนูมาไม่ได้ไง
อะ อะเอ็งรักของหนูเนี่ยเอ็งรักใครแล้ว
รักคนไหนมีตั้งหลายคนนะมีหลายคนเนี่ย
รักคนไหนให้เลือกเลยเนี่ย ใครอะบอกชื่อได้หรือเปล่า
ขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับ
คิดนานจังเลยสงสัยมีหลายคน
มีเยอะเหรอเนี่ยฮะ
ชอนตะวันหรือว่านันตพร
นนทพร
โอ้ยแหม เราก็
แหม นี่
ตัวแค่เนี้ยเป็นเด็กเป็นเล็ก
เออ
หรืออยากจะมีแฟนไง อืม
ขอเวลาสักครู่นะครับขอบคุณนะครับที่มอบไว้กับศิลปินตัวเล็กๆนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเองรักเองชอบเองบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จะติดต่อให้แต่ว่าเองยังเด็กอ่ะเองมันมันมันไม่เหมาะละมั้งต้องรอให้โตกว่าไหม
อืม พี่ชอนแหม น้องไม่ใช่เด็กเล็กนะอย่าไปถือสาอะไรเลย
หยอกเล่น
พี่ชอนตะวันจ้า
ว่าไง
วันนี้ฉันตั้งใจไว้แล้วนะพี่ว่าฉันเนี่ย จะชวนพี่ไปเที่ยวตลาดกันวันนี้ไปไหม
ฮะ ว้าย ไปเที่ยวตลาดเหรอ
ใช่
อุ้ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่ากะปิน้ำปลาในครัวมันก็จะหมดแล้วด้วยพี่ก็อยากจะไปต